สวัสดีค่ะ มาพบกับมะเหมี่ยวกับช่องหนอนน้อยนะคะอ๋อลืมไปนะคะว่าเอาใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ มาพบกับมะเหมี่ยวกับช่องหนอนน้อย อีกตามเคยนะคะ <laughs> ค่ะ ทุกคนคะเห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นอะไรไหมเอ่ย ไม่บอกก็คงไม่เห็นหรอกค่ะ <laughs> ไม่บอกแล้วจะเห็นได้ยังไงใช่ไหม ค่ะ วันนี้มะเหมี่ยวมีของเล่นอันใหม่มานะคะ ของเล่นอันใหม่วันนี้มะเหมี่ยวก็มีนี่เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นไมค์ส่วนตัวแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็ <laughs> อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใช้ไมค์โทรศัพท์นะคะ แต่ตอนนี้เรามีไมค์ส่วนตัวแล้วค่ะ เย้ ดีใจ <laughs> มีไมค์ส่วนตัวสักทีนะคะ ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับมะเหมี่ยวกับช่องหนอนน้อยเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย เราเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ส่วนเมนูของเราวันนี้ที่มะเหมี่ยวจะพาทุกคนมาทำนะคะ ทำแบบเมนูง่ายๆสบายๆ ทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ เมนูของเราวันนี้ก็คือเป็นขนมหวานนะคะ ก็คือถั่วแปบนั่นเองค่ะ ขนมถั่วแปบของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็นี่ก็คือส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีใบเตยนะคะ เราจะเอาไว้ต้มกับต้มตอนที่เราต้มนำแป้งลงไปต้มนะคะ ก็จะมีถั่วนะคะ อันนี้เป็นมะเหมี่ยวเรียกถั่วเหลือง <laughs> นะคะ หรือมีชื่อเยอะแยะนะคะ ก็มะเหมี่ยวเรียกง่ายๆ ก็คือเรียกถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองนะคะ ก็มีแป้งข้าวเหนียวค่ะ แต่ว่าอันนี้ถั่วยังไม่ได้นึ่งนะ อันนี้แค่มาดูก่อน อันนี้แป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วมีแป้งข้าวเหนียว มีมะพร้าวนะคะ มะพร้าวขูดฝอยแบบนี้นะคะ ก็เราก็จะมาไว้คลุกกับขนมของเรานะคะ ก็จะมีงาขาวคั่วค่ะ อันนี้คั่วใหม่ๆเลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ ที่เราจะ ผสมกับ ตัวงานะคะ เพื่อที่จะไว้ทานคู่กับถั่วแปบของเรานะคะ อันนี้ก็มีเกลือนะคะ เราจะไว้ใช้คลุกกับมะพร้าวตอนที่จะไปนึ่งนะคะ แล้วก็จะมี สีวันนี้มะเหมี่ยวไม่มีสีธรรมชาตินะคะมะเหมี่ยวก็ขออนุญาตใช้สีผสมอาหารแทนแล้วกันเนาะ ค่ะ ก็ มีใบเตย นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ เราก็จะนำถั่ว เหลืองของเราเนี่ยมาใส่ เพื่อที่จะนำไปนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาต วางตรงไหนดี ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ พูดไม่ชัดแล้วค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาต ใส่เพื่อจะนำไปนึ่งก่อนนะคะ นี่มะเหมี่ยวได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็จะนำถั่ว เหลืองของเรามานึ่งนะคะ ประมาณ 30-40 นาทีนะคะ เพื่อดูให้แน่ใจว่ามันสุกดีนะคะ ค่ะ ก็ อันนี้เราก็จะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ แล้วเรากลับมาดูอีกทีตอนที่สุกแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาผสม แป้งกับสี นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าใช้ เป็นสีผสมอาหารนะคะวันนี้ ทีนี้เราก็จะตักแป้งข้าวเหนียวเนี่ยใส่ในชามเล็กนะคะ เพราะว่าเราจะทำ ปั้นทีละสีนะคะ ค่ะ ก็ เราทำกันเลยค่ะ ตักแป้งใส่นะคะ โอ เค ทีนี้เราก็จะใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ค่อยๆคลุกค่ะ เดี๋ยว กลับมาดูตอนที่เรานวดใกล้เสร็จนะคะ ก็อันนี้เราก็ปั้น เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาผสมสีค่ะมะเหมี่ยวใช้ สีแดงก่อนเลย จะใช้ให้เป็นเอาออกเป็นประมาณสีชมพูนะคะ ออกยากนิดนึง ค่อยๆใส่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาต ทำ ผสมสีให้เสร็จก่อนนะคะ นี่เราก็จะมาผสมสี เขียว ใช่ไหมสีเขียว <laughs> ค่ะก็ <coughs> เราก็จะมาผสมสีเขียวกันนะคะ อันนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ ค่ะสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำสีเขียวต่อนะคะค่ะก็ เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาตทำผสมสี เขียวก่อนนะกัน ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมาผสมสี เขียวเสร็จไปแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำสีเหลืองกันค่ะ อันนี้เราก็จะบีบสีเหลืองใส่ลงไปเลยนะคะ บีบยากนิดนึง สีชอบสีเข้มสีอะไรก็ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะค่ะก็เดี๋ยวมะเหมี่ยวขอ ทำนวดสีเหลืองกับตัวแป้งเนี่ยเข้ากันเรียบร้อยก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็จะนึ่งมะพร้าวนะคะ เราจะนึ่ง ประมาณ5นาทีนะคะ ค่ะก็ เราก็จะปิดฝานะคะแล้วก็แล้วกลับไปดู นั่นแหละค่ะ ค่ะก็ตอนนี้มะเหมี่ยวก็ได้ทำการ ปั้นมาแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ปั้นทั้ง3สีนะคะก็มะเหมี่ยวก็จะขอ ปั้นต่อให้เสร็จเลยนะคะแล้วเดี๋ยวกลับไปดูตอนที่ไม่ใช่กลับไปดูสิเดี๋ยวแล้วเราค่อยไปดูตอนที่เราต้มกันนะคะ มะเหมี่ยวขอปั้นให้เสร็จก่อนนะกันค่ะ ค่ะก็ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา แป้งแล้วก็จะใส่แป้งลงไปนะคะแต่ว่าเราจะไม่ใส่ทั้งก้อนนะเราจะบีบๆอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือแป้งที่เราปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสีออก เป็นสีเขียวแต่ว่ามันไม่ใช่สีเขียวแล้วเป็นสีฟ้าแทนแล้วค่ะตอนนี้ชมพูเหลืองฟ้าละกันนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะทีนี้เราก็ผ่อนไฟลงเป็นไฟปานกลางนะคะ ไฟกลางค่ะไฟกลาง ค่ะก็ นี่นะคะแล้วก็ กดๆนะคะกดแบบ ประมาณนี้นะคะ เป็นแบนนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ น้ำของเราก็เดือด เราจะรอให้น้ำเนี่ย เขา ถ้าเดือดประมาณนี้ก็ นี่เราก็หย่อนแป้งลงไปในหม้อนะคะ ที่เรา ต้มนะคะ ก็ใส่ใบเตยลงไปจุกนึงนะคะ ค่ะก็ โอ้ย แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนะคะ ตอนที่แป้งของเราเริ่มสุกดีค่ะ ค่ะ ถ้าแป้งเขาเริ่มสุกนะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอเขาลอยขึ้นมาเนี่ยรอสักประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วค่อยตักออกค่ะ นี่เราก็จะตักใส่ ชามถั่วเหลืองนะคะ เดี๋ยวเมียขอทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะ ส่วนที่เราตักขึ้นมานะคะ เราก็จะมาตักใส่ชามถั่วไว้แบบนี้นะคะ รอที่เราจะมาคลุกๆเข้ากันนะคะ นี่ก็ ทีนี้เราก็จะมาคลุก กับ ตัวนี้นะคะ ถั่วของเรา ก็ บีบๆหน่อยนะคะ เพื่อที่ถั่วเขาจะได้ติดกัน ติดกับตัวแป้งนะคะ ถ้าอยากใส่ไส้ก็ใส่เข้าไปได้นะคะ แล้วก็กดๆนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวเมียขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือหน้าตาขนมถั่วแปบของเรานะคะ อันนี้ก็ สีฟ้านะคะ สีเหลือง สีชมพู นะคะ 3 สีค่ะวันนี้ นี้เราก็จะมา เติมน้ำตาลนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเติมน้ำตาล ใส่ในนี้นะคะ อันนี้ก็งาขาวคั่วใหม่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ เอาหอมมากเลยนะคะ ถ้าอยากให้มีกลิ่นหอมมากกว่านี้นะคะ นำไปบุบนิดนึงนะคะ นำไปโขลกนิดนึง แค่พอให้แตกๆนะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดนะคะ เอาแค่พอบุบๆ หรือเอาแค่แบบประมาณพอแตกๆนะคะ ประมาณนี้ นะคะ โอ้ยหอมมาก นี่ จะโรยดีไหมเอ่ย หรือใครชอบ โรยนะคะ ก็โรยได้เลยนะคะ แต่มะเหมี่ยวชอบแบบโรยตอนที่ทานดีกว่านะคะ นี่ หน้าตาน่าทานมาก อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตเอากล้องขึ้นนะคะ จะได้เห็น คนทำ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ ขออนุญาตใช้ จานนี้แล้วกันเนาะ <laughs> เราไม่มีจานเล็กอะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาต ติดมือนิดนึง <laughs> นี่นะคะ แล้วเราก็จะ โรยนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า โรยน้ำตาลนะคะ งากับน้ำตาลที่เราคลุกเข้ากันเมื่อตะกี้ ใครชอบหวานก็โรยเยอะๆหน่อยนะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้ <laughs> เบาหวานมาทันที <laughs> นี่ มีใครเห็นหรือเปล่า นี่นะคะ ถั่วแปบของเรา อันนี้ก็จะมาชิมให้ดูค่ะ หอมมาก หอมงาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมาชิม มีมะพร้าวด้วย อร่อยมากค่ะ คือตัวแป้งก็ นุ่มนะคะ มะพร้าวก็จะออกเค็มๆมันๆ <laughs> นะคะ ถั่วก็จะมันๆด้วย ก็จะออกมันๆนะคะ ถั่วแล้วก็มะพร้าวก็จะออกเค็มๆนิดนึง ก็เค็มๆมันๆนะคะ เพราะว่ามะพร้าวก็จะ อร่อยมากเลย บอกเลยค่ะว่าเมนูนี้ห้ามพลาดนะคะ <laughs> น่ากินมากเลย ไม่รู้เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่เนาะ ค่ะก็สำหรับเมนูของหวานถั่วแปบของเราวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ มะเหมี่ยวก็ต้องขอฝาก คลิปนี้เอาไว้ด้วยนะคะ คลิป ขนมถั่วแปบนะคะ มะเหมี่ยวขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะมะเหมี่ยวขอฝาก ทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ กด รัวๆไปเลยนะคะ ค่ะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ นี่ รักทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มะเหมี่ยวนะคะ หรือจะกดกระดิ่งด้วยก็ได้ค่ะนะคะ ค่ะก็รักทุกคนเลยนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากมะเหมี่ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ฝากขนมถั่วแปบ วันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย น่าทานมาก